ทำความสะอาดร้านครับ เตรียมที่จะเปิดร้าน โอ้ลูกชายแม่คนใหม่เหรอเนี่ย แม่ทำไมได้ลูกชายคนใหม่มาจากไหนเนี่ย
หล่อไหม
มา
รอ
หล่อมากเดี๋ยว
มา มาจากเมืองแพร่ครับ
แล้วดูกล้ามแล้วดูแล้วดูกล้ามสิ
เบิ้ง เบิ้งเบิ้งตัวแท้ยิ่งหล่อนะ
ไหน จริงเหรอ
อืมตัวจริงยิ่งหล่อ
ไม่ได้ละ
หล่อก็เก่งอีกเด้อ
นั่น อีกแล้วทุกคนดูสิ ได้คนใหม่ ลืมคนเก่า
อาลาบลาตานะฮะ
โอ้แล้วดูสิ
ครับ
อันนี้ อันนี้อยู่
ฝากด้วย
อันนี้มาจากจังหวัดไหนนะครับ
จังหวัดแพร่ครับ
จังหวัดแพร่หนุ่มแพร่อ่ะพูดภาษาเหนือสิ
จังหวัดแป้ จังหวัดแป้ แป้ยัง แป้เจือ
เออแป้เจือเหรอ
แป้เจือ
เป็นไง
คนจังหวัดแป้คน
แล้วถ้าคนเขาชอบลูกชายแม่
คนภาคเหนือค่ะ
เออแม่แล้วเขาถ้าถ้าเขาชอบลูกชายแม่ทำไง เอฟ ซีชอบ
เอามากะมาตัว
เอาสิต้องมาที่ร้านใช่ไหม
กะมาลาดนะมาลาดนะ
เปิดหรือยังดูก่อนเนี่ยเนี่ยสภาพเนี่ย
ยังไม่เปิดมามาแล้วเก่งอ่ะทำความสะอาด
ทำความสะอาด
ลูกลูกลูกมาทำมาทำความสะอาดช่วยแม่นะคะ
เออ ดูสิ เนี่ย ดู มีหนุ่มหล่อด้วย
อ่าอ่า
ชื่ออะไรบอกก่อน
บีมครับ ชื่อบีมณนนท์ครับ
บีมน้ำมนต์สูงเท่าไหร่
สูงร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนัก
น้ำหนักเจ็ดสิบสามครับ
เจ๊ไปถามไปเบิร์สุยางเนาะ
อะไรนะ
เจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักเจ็ดสิบสามร้อยแปดสิบเจ็ดสิบสามขนาดเท่าไหร่
<laughs>
อะไร ไม
มะเขือมะเขือยาวอ่ะ
่ ขนาดเอว
ตีลึกว่าขนาดนั้นมะเขือยาว
เออขนาดเอวกี่นิ้ว
ลูกแม่ให้แม่ตอบได้ไหมครับ
เอ้ามะเขือยาวเนาะ
เก่งถามขนาดเอวเป็นนิ้ว
เนี่ยนึกว่า นึกว่ามะเขือหำมา
โอ้ หนุ่มเหนืออย่างเงี้ยนะ
อ่า
เออ
พ่อก็เป็นคนเหนือกันเด้
เอาเหรอ
พ่อเป็นคนลำปางอันนี้เป็นคนจังหวัดแพร่
เออแค่สูงร้อยแปดสิบเท่าไหร่นะ
อืม อ่า
ร้อยแปดสิบหลักเจ็ดสิบสามนะ
อืม
แหมได้ลูกชายคนใหม่มาช่วยนะ
เบิ้งหุ่นการรถค่ะ
เออ ดูดูกล้ามดูเส้นเลือดดิ
เออมาแล้ว อ้ำ
เฮ้ย เบ่งกล้ามให้ดูได้ไหม
อืม
นี่
เห็นบอก มันมีอ่าลูกๆมาทำช่วยเยอะแยะมากเลยถ้าถ้าว่าสันแม่ไม่ได้เปิดร้านง่ายดอกอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เสร็จถ้าเฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดสองคนกับเก่งไม่เสร็จค่ะ
อ่าลูกๆมาทำ อืม อืม ไม่เสร็จไม่ได้เปิดหรอ
ไม่ได้เปิดดอกนั่นนึงก็สิว่าพักไปหันไปนี่อีกนั่นนึงก็สิว่าออกงานอีเวนต์อีเวนต์ไปหันอีก
เออ เออ
อันนี้คือมืออื่นก็มืออื่นก็อาจจะนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย พรุ่งนี้ก็อาจจะนะ
ไม่อาจจะหลอกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
เออมือมือมืออื่นก็อีกวันหนึ่งแล้วก็
เออ
อีกมื้อนึงก็ต้องเตรียมของทีนี้
เออใช่
เห็นป่ะของน่ะ
ยังไม่เสร็จหรอกเนี่ย
ของน่ะมันมันมันอยู่หลายเดือนแล้วมันก็มันก็เป็น
อืม
อหย่างเกาะเขาอื่นขี้ฝุ่นมันจับบักคักเลย
ใช่ ที่ฝุ่นที่
มีลูกชายมาทำช่วยหน่อยเห็นป่ะเขาดูลาย
อื
อืมเขาดุมากนะ
ม ดุคืออะไร
เขาดุ
ทำไมรู้ว่าลูกดุ
ไอ้เห็นป่ะ เขาก็เห็ดเนาะคันว่าดูเขาว่าเห็ดได้ล่ะ
อ๋อ เขาดุคือแปลว่าอะไร
ดูไปว่ามัน
อ๋อ เก่งคิดคิดว่าเขาโกรธเขาดุเขาโมโห
อ่า บลาอันนั้นมันภาษากลางนะคะ
อ๋อ ดุแปลว่า
อ่าขยันมัน
ขยัน อ๋อ ต้องบอกแบบนี้
ขยันมันนะคะ
ภาษาภาษาเหนือขยันว่าไงครับ
โอ้กขยันน่ะล่ะ
มัน
มันคือกัน
กับมันน่ะล่ะบ้านเขากับมันคือกันน่ะล่ะ
แล้ว แล้วแม่คือบอมมันจัน
แม่กับมันอยู่เลยล่ะ
เออมันด้วยเหรอ
มันคำเอว
มันคำเอวนี่นะครับ เตรียมมา เออ เตรียมดู ลูกชาย คุณแม่
เลิศ
จะไปหามาจากไหนเอา
เอาแล้วเบิ่งเก่งตัวแท้เกมเนี่ยของตอมอยู่ในเกง
ไหนหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้เพราะว่าฝั่งนี้แสงเข้า
ตัวตัวจริงเนี่ยตัวจริงเนี่ยแบบผิวพรรณเขาดีมากเลยนะเก็บแดงอองตอมอยู่คือแม่กับลูกกันบ้าง
น่าเห็นไหมทุกคนเอาละ
สูงก็แม่อีกเนาะ
ลูกเก่งไปไหนล่ะ
เอาลูกแกงก็ถือกล่องอยู่เนี่ย
<laughs> อันนี้ลูกอะไรลูกอะไรครับ ลูกบีม
ลูกบีมครับ ลูกบีม
ลูกบีมหนุ่มเหนือ อยาก
เก่งเธอน่ะเก่งเธอน่ะ
เอา เออเอาเอาไปไปทำเลย
ทำอะไรกันนะ